สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เราจะคุยกันเรื่อง โรคอ้วนเนาะแล้วก็จะได้คุยกันเรื่อง <coughs> การเริ่มต้นนะคะ ทำยังไงให้ไขมัน ออกไปจากร่างเราในส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะเราก็เริ่มกันเลยนะคะ ก็ เรามารู้ทันโรคอ้วนกันก่อนนะคะซึ่งก็จะเป็นภาวะอันตรายนะ คำว่าโรคอ้วนหมายถึงว่าภาวะที่ร่างกายเรามีไขมันสะสมนะคะมากเกินกว่าปกติ ซึ่งก็จะเป็นความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพนะคะ ผู้ที่มี ภาวะอ้วนนะคะดูง่ายๆก็คือดัชนีมวลกายเราอะนะคะคือสัดส่วนระหว่างน้ำหนักกับส่วนสูงเราอะนะคะมันจะมากกว่า 25 ขึ้นไปนะคะทีนี้ สาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เราอ้วนนะคะก็คือเรากินอาหารที่ให้พลังงานสูง เช่นแป้งไขมันนะอาหารทอดอาหารผัดน้ำมันอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราทำไมคะ เราขาดการออกกำลังกาย เราเคลื่อนไหวน้อยนะคะหรือบางคนก็มีความเครียด เครียดแล้วก็กินนะคะแล้วก็บางทีก็กินดึก บางคนก็นอนดึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเหตุให้ไขมันเนี่ยสะสมในร่างกายเรานะคะทีนี้ โรคอ้วนก็จะทำให้เราเสี่ยงนะคะกับโรคสำคัญสำคัญหลายโรคเลยนะคะเช่นโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงนะคะหรือโรคเบาหวานนะก็จะนำมาอีกหลายๆโรคเลยนะคะก็เราก็มารู้จักกันเนาะโรคคำว่าอ้วนเนาะอ้วนเนี่ยเขาก็ดูจาก ที่พี่บอกเมื่อกี้นี้นะคะก็คือ ดูที่BMI นะคะซึ่งเนี่ยอ้วนเนี่ยก็จะมาจากหลายสาเหตุนะคะบางคนก็อ้วนจากการกินอาหารนะจะประเภทพวกน้ำตาลหรือแป้งสูงๆหรืออาหารทอดอะไรเงี้ยนะหรือบางคนอ้วนเพราะว่ามีปัญหาจากความเครียดนะ บางคนก็อ้วนจากการกินขนมปังกินพวกเบเกอรี่ธัญพืชอะไรเงี้ยนะคะบางคนอ้วนเพราะว่าอ๋อระบบเผาผลาญไม่ดีนะคะอย่างเงี้ยนะก็มีหลายหลากมากเลยนะคะซึ่งนี่เราก็จะเห็นนะคะอ้วนที่เราเรียกว่าอ้วนลงพุงเนี่ย เป็นความเสี่ยงสูงๆเลยนะคะอ้วนลงพุงก็คือผู้หญิงนะคะมีเอวมากกว่า 80 เซนหรือ 32 นิ้วนะคะผู้ชายก็เอว 90 เซนหรือ 36 นิ้วขึ้นไปนะคะนะมันก็จะเกิดเนี่ยไขมันสูงเบาหวานหลอดเลือดหัวใจนะคะหลอดเลือดสมองอุดตันหรือว่าความดันโลหิตสูงนะคะนะแล้วก็ 12 โรคร้ายที่มากับ ความอ้วน นะคะก็บอกว่า ทันทีที่เราอ้วนนะคะ เราก็จะเสี่ยง กับความดันในโพรงสมองเราที่ผิดปกติเนี่ย 96% เลยนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นขณะหลับนะคะ หรือหยุดการหายใจนะคะในขณะหลับเนี่ยได้ 89% นะคะ แล้วก็เกิดภาวะเลือดหลอดเลือดดำอุดตันอีก 95% นะคะมีโอกาสเสี่ยงสูงกับ โรคหัวใจเนี่ย 82% เนาะแล้วก็ 80% เป็นอ้วนลงพุงแน่ๆนะคะ 90% ไขมันอุดตันในตับนะแล้วก็ 77% คือเป็นโรคเกาต์นะคะ 76% ข้อเข่าเสื่อมนะ 98% ไม่น่าเชื่อนะคนอ้วนทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อน นะคะแล้วก็ 55% เป็นโรคความดันนะคะ 63% ไขมันในเลือดสูงนะคะแล้ว 57% เป็นไมเกรนเนาะเป็นโรคที่ ไม่ไอ้นี่เลยนะคะทีนี้ การ ลดน้ำหนักนะคะ น้ำหนักเราอาจจะลงนะ แต่ไขมันไม่ลงนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราต้องการจะลด นะคะคือเราต้องการลดไขมันนะเราก็มาดูกันนะคะว่าการลดไขมันเห็นไหมอย่างเงี้ยนะอันนี้นะเราจะเห็นเลยว่าไขมันในน้ำหนักเท่าๆกัน3 กิโลเนี่ยเห็นไหม สองคนนี้รูปร่างต่างกันเลยนะน้ำหนักเท่ากัน ต่างกันเพราะว่าคนนี้มีกล้ามเนื้อมากกว่า คนนี้มีไขมันสูงกว่านะอย่างที่เราเห็นนะคะนะเพราะฉะนั้นวันนี้เรา มาดูแลกันเนี่ยเพื่อจะปรับนะคะในเรื่องไขมันเนาะซึ่งก็ต้องมีปัจจัยหลายอย่างนะคะที่เราจะคุยกันก็คืออันดับแรกเนี่ยเขาเรียกว่าการเผาผลาญนะการเผาผลาญหมายความว่าอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวแป้งน้ำตาลมันก็จะเป็นเผาผลาญไปเป็นพลังงานให้ร่างกายเราใช้นะคะทีนี้ถ้าเรากินเข้าไปบางอย่างไปเยอะเผาผลาญมาเป็นพลังงานแล้วร่างกายเราใช้ไม่หมดนะมันก็จะเก็บไปเป็นไขมันนะคะ อัตราการเผาผลาญทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะเราเรียกว่าอัตราการเผาผลาญของร่างกายนะแต่มันจะมีอัตราการเผาผลาญพื้นฐานนะคะที่เราเรียกว่า BMR นะวันนี้เราต้องรู้จัก BMR นะคะซึ่งมันเป็นอัตราการเผาผลาญการใช้พลังงานนะจากที่เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยนะคะอยู่ที่ 60-75% นะก็คือเป็น ทั่วๆไปเลยนะคะเช่น การนั่งเดินนอนยืนนะทำกิจวัตรประจำวันอะไรทั้งหลายแหล่เลยนะการทำงานของอวัยวะต่างๆนะคะ ก็หมายความว่าเนี่ย ต้องใช้พลังงานประมาณเท่านี้นะคะเวลาที่เรากินอาหารนะก็จะใช้พลังงานไปประมาณ 8% นะคะแล้วก็กิจกรรมอื่นๆเช่นเรา เดินนะคะเราอาบน้ำเราทำกับข้าวนู่นนี่นั่นเราเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะคะจะเป็นพลังงานที่ในกิจกรรมที่เราใช้ในอีก 17-32% เลย ทั้งหมดนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าเราใช้พลังงานเท่ากับที่เรากิน นะน้ำหนักเราก็จะคงที่ นะแต่ถ้าเราใช้นะ เยอะนะกินน้อย อันนี้เราจะผอมนะคะแต่ถ้าเรากินมากนะคะแต่ใช้พลังงานน้อยอันนี้อ้วน นะคะนะงั้นวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอาหารนะเราต้องรู้จักว่าอาหารที่สำคัญเนี่ยนะคะ คืออะไร เนาะอาหารในกลุ่มที่สำคัญก็คือ ข้าวแป้งน้ำตาลเราเรียกคาร์โบไฮเดรตนะคะแล้วก็โปรตีนไขมันวิตามินเกลือแร่นะคะ นี่คือสารอาหารที่สำคัญนะคะนะนั้นเขาบอกว่าใน1สัปดาห์เนี่ยของการลดน้ำหนักนะถ้าเป็นการลดไขมันจริงๆเนี่ยนะ ก็คือประมาณ 0.5 ถึง 1 กิโล และใน6เดือนต่อไปนี้นะคะเนี่ย นะคะน้ำหนักเราจะลงไปประมาณ 5-10% ของน้ำหนักตัวปัจจุบันนะใน6เดือนนะคะเราก็เดี๋ยวเราก็ลองดูกันนะคะว่าพวกเราจะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์เนาะโอเคนะคะทีนี้อาหารจานสุขภาพนะคะ จะแบ่งแบบนี้นะคะก็คือจะมีข้าว นะจะเป็นข้าวอะไรก็แล้วแต่ข้าวแป้งน้ำตาลนะหรือธัญพืชอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ1ส่วนแล้วก็เป็นพวก เนื้อสัตว์นะก็จะเป็นกลุ่มพวกโปรตีนอะไรพวกนี้นะเป็นเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำนะคะก็แนะนำพวกไข่นะหรือว่าปลาอย่างเงี้ยนะคะอีก1ส่วนและอีก2ส่วนเนี่ยนะคะคือพวก ผักนะคะผักต่างๆนะคะพวกผักต่างๆนะคะเพื่อเราจะได้ วิตามินเกลือแร่จากผักแล้วก็ได้กากใยจากผักนะคะเห็นไหม โอเคงั้น อาหารนะคะเขาบอกว่า อาหารในหมู่สำคัญสำคัญที่มีผลต่อการสะสมไขมันเนี่ยอย่างเช่นพวกข้าวแป้งน้ำตาล เขาให้เราเลือกคาร์โบไฮเดรตนะคะที่มีคุณภาพ สูงเนี่ยคือเป็นพวกย่อยช้านะคะเช่นข้าวกล้อง จะย่อยได้ช้ากว่าข้าวขัด ข้าวขาวนะเพราะฉะนั้นถ้าเรากิน ข้าวกล้องได้ก็จะเป็นการดีนะคะส่วนโปรตีนเนี่ยนะโปรตีนคุณภาพก็ให้เลือกโปรตีน สีขาวนะคะเช่นไข่ปลาเต้าหู้ นะ อย่างเงี้ยนะนมถั่วเหลืองนะเพื่อ พวกนี้จะให้โปรตีนสูงแล้วก็ให้ไขมันต่ำนะคะส่วนไขมันที่ดีๆเนี่ยนะคะเราก็จะเน้นไขมันที่ให้โอเมก้า369นะเช่น อะโวคาโดนะคะน้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็ปลานะคะปลาแซลมอนนะคะจะให้เนื้อสูงนะคะนี่พวกสารอาหารพวกนี้นะคะโดยเฉพาะของกลุ่มพวกวิตามินเกลือแร่เนี่ย นะตัวพวกนี้จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ร่างกายเราเผาผลาญ น้ำตาลหรือแป้งที่เรากินเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะไป เพิ่มนะคะเขาเรียกว่า เพิ่มการเผาผลาญนะคะ ให้ไปฟื้นฟูการเผาผลาญนะถ้าเราดูตามนี้นะพงโภชนาเห็นไหมคะ ถึงแม้เราจะกินเนี่ยข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยเป็นอาหารพลังงานนะคะก็บอกให้เรากินได้วันละนะคะ8 ถึง 12 ทัพพีเนาะก็ตกมื้อละประมาณ ถ้าปกติเนาะคนปกตินะนี้วันนี้ถ้าเราต้องการลดเนี่ยเราก็ต้องลดปริมาณตรงนี้ลงไปนะคะแล้วก็ไปเพิ่มพวก ผักผลไม้นะคะนั้นในมื้อเช้าเห็นไหมคะ ผักและผลไม้เนี่ยคือ 50% เนาะคาร์โบไฮเดรตก็ 25% โปรตีนกับไขมันรวมกันก็อีกสัก 25% นะไขมันน้อยๆเห็นไหมคะเนี่ยอาหารจานนี้ไหมมีอกไก่เนาะมีผักอันนี้เลยนะคะแล้วก็มีอะโวคาโดนะคะเป็นไขมันอย่างดีเลยนะคะนะ อันนี้สัดส่วนนะคะของคนที่ต้องการควบคุมอาหารเนาะ เราก็ต้องกินให้ตรงตามสัดส่วนนะแต่ว่าเราไม่ต้องซีเรียสนะคะคือมันจะเป็นอย่างนี้นะคือถ้าเราเผาผลาญได้ 7,000 แคลอรี่นะคะ เราก็จะน้ำหนักลดลง1กิโล นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องมาดูนะคะว่าไอ้ที่เรากินเนี่ยนะคะเห็นไหม ร่างกายเราอะต้องการพลังอย่างเช่นนะร่างกายเราต้องการพลังงานเนี่ยวันละ 1,620 แคลอรี่นะนี่พี่คำนวณBMR นะอันนี้คือพลังงานทั้งหมดนะคะนะ BMR 1,200 แคลอรี่นะคะซึ่งพี่คำนวณแล้ว BMR ก็คือแคลอรี่ที่เราต้องกินต่อวันนะคะนะหรือเราจะ ห้ามกินนะคะน้อยกว่าBMR นะคะ มากกว่า 20% เนี่ยนะคะไม่ได้เพราะมันจะเกิดผลเสียกับร่างกายเราแล้วก็จะทำให้ไขมันนะคะไม่ถูกดึงเอาไปเผาผลาญนะวันหนึ่งเนี่ยเราจะกินที่นะคะไม่ต่ำกว่า 1,000 แคลอรี่นะคะนะแล้วก็ได้สัดส่วนอาหารครบนะคะงั้นเรามาดูนะ อาหารที่เรากินกันอยู่เนี่ยกลุ่มพวกอาหารตามสั่งเห็นไหมคะ เนี่ยอย่างกะเพราไข่ดาวเนี่ยปาเข้าไป630แคลเนี่ย ข้าวมันไก่เนี่ยประมาณ600แคลนะคะผัดไทย700แคลอรี่อย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้าเรากินได้วันละ1,200เนี่ยโอ้โหเรากินผัดไทยจานหนึ่งอีก500แคลอรี่ตอน เย็นตอนกลางวันเป็นไงฮะต้องลดนะเนี้ยข้าวคะน้าหมูกรอบนะ550แคลอรี่นะคะเห็นไหมผัดซีอิ๊วอย่างเยอะเลยเนาะ600คะน้าข้าวผัดใส่หมูนะไข่เจียวหมูสับราดหน้า400ถึง500นะคืออันเนี้ยเราก็คร่าวๆไว้นะคะเพราะฉะนั้นอาหารมื้อเย็นนะที่เราต้องระมัดระวังก็คืออะไรคะ พวกอาหารที่แคลอรี่ต่ำๆนะเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องการที่มันเค็มเกินไปนะคะหรือบางคนกินอาหารคลีนนะสั่งอาหารคลีนเป็นจานมาแบบนี้นะคะอาหารกลุ่มพวกนี้นะแล้วพวกอาหารคลีนเนี่ยมันราคาสูงเนาะแต่ถ้าเราทำทานเองได้ก็จะดีนะแต่เราให้ระมัดระวังเกลือเนาะอย่างโจ๊กเนี้ยนะคะหนึ่งถ้วยเนี่ย160แคลอรี่นะแกงส้มเนี่ยกับปลาด้วยนะหนึ่งถ้วยเนี่ย40นะคะกินแกงส้มกับปลาถ้วยหนึ่งกับข้าวโอเคไหมโอเคเลยนะก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอย่างเงี้ยนะคะ147แคลอรี่นะอกไก่ สลัดอกไก่นะคะ100แคลอรี่เห็นไหมคะ หรือแกงจืดเต้าหู้อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ทำเองได้เนอะหรือส้มตำก็ทานได้เห็นไหมคะ90กิโลแคลอรี่แต่ที่สำคัญคือต้องระวังเรื่องเกลือนะอย่างต้มยำกุ้งน้ำใสเนี่ยนะ66แคลอรี่เองต่อหนึ่งถ้วยนะคะ หรือสลัดโลนะคะหนึ่งชิ้นเนี่ย50แคลนะสลัดโลไม่น้อยนะคะน้องไปกินไปสัก4ชิ้น5ชิ้นเนี่ยโอ้โหก็ปาก็ไป200กว่าแคลอรี่แล้วนะเนี่ยสลัดแซลมอน170แคลนะ ไม่น้อยเลยนะคะนะนี่ก็เราก็จะเลือกได้อย่างเงี้ยอย่างส้มตำเนี่ยกินยังไงให้ผอม เนาะส้มตำเนี่ย60แคล แคลน้อยนะแต่ว่าเกลือเยอะเราก็ต้องระมัดระวังไม่ใส่เกลือมากไปไม่ใส่ไอ้พวก อะไรนะผงชูรสมากไปนะคะหรือพวกก๋วยเตี๋ยวต่างๆพวกนี้นะคะเราก็กินได้เห็นไหมคะแต่ว่างดการเติมน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็กระเทียมเจียวนะคะข้าวต้มทรงเครื่องปลาอย่างเงี้ยนะ ต้มเลือดหมู120นะเห็นไหมแต่ว่าจะ งดพวกมันๆพวกหมูสับเราก็งดไปหรือว่าสุกี้น้ำอย่างเงี้ยนะคะในมื้อเที่ยงเนาะหรือว่าลาบหมูเห็นไหมคะ130กับข้าวอีกถ้วยหนึ่งก็อีก140มื้อหนึ่งเราก็จะเหลือประมาณสัก200-300แคลอรี่นะเห็นไหมก็ทำให้เรานะ อิ่มแล้วก็ สามารถที่จะทานอาหารได้หลากหลายด้วยนะคะเห็นไหมเราไม่ต้องอดนะคะนะเนี่ยต้มยำเห็ดนะเห็นไหมแค่30แคลนะถ้วยนึงเนี่ย นะ นะ แคลอรี่น้อยนะคะอาหารพวกนี้เป็นอาหารแคลอรี่ต่ำนะแต่ให้เราระมัดระวังอย่างเดียวเลยก็คืองดเกลือซีอิ๊วผงชูรสนะคะน้ำมันกระเทียมเจียวทั้งหลายนะคะอย่างเงี้ย แต่เนี่ยไก่คั่วพริกเกลือโอ้โหเกลือเยอะเป็นไม่ได้นะคะหรือว่ายำอกไก่ฉีกนะคะไข่ต้มยำไข่ต้มอกไก่พริกไทยดำนะคะบางทีอาหารในเซเว่นนะมันก็มีให้เราทานนะคะเช่นอกไก่ในเซเว่นเราก็ทานได้นะแต่ว่าอย่าทานเป็นประจำเพราะว่าอันที่หนึ่งมันจะมีพวกผงชูรสแล้วก็มีเกลือสูงๆนะคะหรือประเภทไก่อย่างเงี้ยนะ ถ้าไก่ตุ๋นเนี่ย110แคล นะแต่ถ้าเราอยากจะให้มันมีเป็นเปลี่ยนแปลงบ้างไก่ทอดเนี้ยน่องหนึ่ง170นะเราก็ balance กับอาหารที่เรากินเห็นไหมแต่ว่าเนี่ยกะเพราไข่ดาวดูดิน้อง700นะแต่ถ้าเรากินกะเพรากับไข่ต้มก็ลดลงมา400กว่าเราก็กินกะเพราได้นะแต่กะเพราเราก็งดใส่ผัดน้ำมันนะคะหรือว่าผลไม้นะคะเราก็เลือกกินผลไม้ที่น้ำตาลน้อยๆนะคะแต่ว่าแนะนำให้กินผลไม้ในมื้อกลางวันนะไม่แนะนำให้กินผลไม้ในมื้อเย็นนะคะมื้อเย็นให้หนักไปทางพวกกลุ่มโปรตีนกับกลุ่มพวกผักนะคะ แต่ว่าผลไม้ในมื้อเย็นที่พอทานได้ก็เช่น มะละกออย่างเงี้ยนะคะมะละกอเนี่ยน้ำตาล3ช้อนเจนะจ๊ะ นะ8ชิ้นเนี่ยนะคะ อาจจะกินเป็นฝรั่งก็ได้นะคะเห็นไหมแก้วมังกรก็น้ำตาลเยอะนะเห็นไหมนะเราก็เลือกเอาที่มัน น้ำตาลไม่มากนะคะเห็นไหม อย่างเงี้ยนะ แบบเนี้ยเรากินอย่างเงี้ยนะคะมากๆทุกวันเนี่ยไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่พออย่างโปรตีนอย่างเงี้ยนะคะ วันหนึ่งกินไข่ต้ม2ฟองนะ เราได้โปรตีนประมาณ12กรัมเองนะแต่เราต้องร่างกายเราต้องการโปรตีน1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโล เนี่ยนะเนี่ยอย่างเงี้ยพอเราไม่กินอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันโยโย่ นี่คือปัญหาโยโย่ของเราเลยนะคะนั้นร่างกายมันสะสมสารพิษนะมันก็กลับมา อันนี้ได้อีกทีนึงนะคะนั่นคือ กลุ่มของอาหารนะคะที่เราคุยกันไปเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของการออกกำลังกาย